Once a year, the moment comes, serene and full of grace. We gather with our hearts aligned in this sacred place. A robe we offer pure and white, with love that's deeply sown. Kathina merit shines so bright, a gift that we have grown. This is the gift beyond all gold, beyond what eyes can see. A thread of faith, a vow of
อิมานิมะ ยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
มะยังภันเต ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
ชิ้นเด็กเล็กทั้งเจ็ด
ที่
我們願以善食，
我們願以虔誠
我們願以善食，以及供養品，
以及供養品，
以及供養品。ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวาร
Not for fame, not for pride, but for the path we tread. A single act, a lifetime's light, where kindness softly spreads. The monks who walk with silent grace receive what we bestow, and in that act we find our place where true devotion flows. Let this robe be more than cloth, let it be our vow to walk with peace, to live with love, starting here and now. Once a year, yet timeless gift that lifts the soul so high. Kathina's grace forever lives beneath the Dharma sky. This is a gift beyond all gold, beyond what eyes can see. A thread of faith, a vow of soul wrapped in humility. With every fold, a prayer we send, with hands that gently raise. Kathina robes our hearts extend to the Dharma skies. This is the Beyond all gold, beyond what eyes can see, a thread of faith, a vow of soul wrapped in humility. With every fold, a prayer we send, with hands that gently raise, Kathina robes our hearts extend in merit's boundless praise.
ปีละครั้งเรามาพร้อมใจ ในวันบุญอันแสนสุข รวมพลังศรัทธาแน่นหนักณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ จีวรทองอารามที่เราถวายเต็มไปด้วยรักและความหวังดี บุญกฐินเปล่งประกายสดใสดังประทีปใจที่เราร่วมกันจุด ของขวัญล้ำค่าเกินทองคำ
อิมานิ มะยังภันเต
มองไม่
อิมานิมะยัง ภันเต
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
虔誠供養，
虔誠供養，
比丘僧眾，
比丘僧眾，
為了我們
為了我們
永久的幸福。
永久的幸福。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
อิเม
อิเม
ปัญญามูลนิธิ
ปัญญามูลนิธิ
สะปะริวาเร
สะปะริวาเร
ปะฏิคคัณหาตุ
虔誠供養，
虔誠供養，
比丘僧眾，
比丘僧眾，
為了我們
為了我們
永久的幸福。
永久的幸福。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองทุนปัญญาบารมี
กองทุนปัญญาบารมี อิมานิมะยัง ภันเต
คิลานะเภสัชชานิ
คิลานะเภสัชชานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
我們願以藥物
我們願以藥物
以及供養品，
以及供養品，
虔誠供養。
虔誠供養。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ทุกครั้งที่เรายกผ้าจบ เราส่งคำอธิษฐานเบาๆ ผ้ากฐินอุ้มใจ
อิมังมะยัง ภันเต
ความดี
อิมังมะยัง ภันเต
ยานะวาหนัง
ยานะวาหนัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
以及供養品，
以及供養品，
虔誠供養，
虔誠供養，
比丘僧眾，
比丘僧眾。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองทุนค่ายานพาหนะ
กองทุนค่ายานพาหนะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
บุพมาลามูลนิธิ
บุพมาลามูลนิธิ
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以鮮花，
我們願以鮮花，
以及供養品，
以及供養品。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้
ดอกไม้
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
給比丘僧眾，
給比丘僧眾，
將此功德
將此功德
回向給往生者。
回向給往生者。
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตา
ให้เดินทางแห่งบุญพร้อมกัน ทอดกฐินโดยใจเปี่ยมสุข ทุกก้าวคือความดีนิรันดร์
ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สุขใจเหลือเกิน สองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
ด้วยความมั่นใจ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะเนกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตา มตา
恭請諸神既有住在螞蟻窩、石頭上及地上的地居天人。
ขออัญเชิญภุมมเทวาผู้สิงสถิตณ จอมปลวก โขดหินและพื้นดิน รุกขเทวา ณ พฤกษาใด
今天是九龍法身寺供養大無上功德衣，九龍無量福德珠寶。
วันนี้เป็นวันทอดกฐินบรมจักรพรรดิ แก้วเกาลูนบุญอนันต์ ครั้งประวัติศาสตร์
อิมัง มะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะริถุสะ
กฐินะจีวรทุสสัง
尊敬的僧團，
尊敬的僧團，
我們願以
我們願以
กฐิน袈裟
กฐินะกาสา
以及供養品。
以及供養品。
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้าจีวรกฐิน
ขอน้อมถวายผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับบริวารของเหล่านี้
พร้อมกับบริวารของเหล่านี้
ปีละครั้งเรามาพร้อมใจ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีเหลเซาเถง กัลยาณมิตรประภาพรแซ่ชัว พร้อมบุตรหลานและครอบครัว เป็นผู้แทนพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรลูกพระธรรมทั่วโลก
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระมหานิพัทธ์ภัสรชโย ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินธารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงไม่ใช่เพื่อศักดิ์ใด แต่เพื่อทางแห่งธรรมที่เราก้าวไปด้วยใจใสๆเพียงหนึ่งการให้แสงแห่งชีวิตก็ส่องไกลพระภิกษุ
好開心啦，好榮幸可以參加咁大嘅誒功德衣法會，因為一年咧只有一次嘅啫。咁誒呢個大日子，我哋一定要參與，能夠參與誒好多誒功德啦，同埋咧誒喺呢個功德期間咧，原來邀請咗好多天神啦、天人啦、誒好多神啦，都會嚟到參與，所以喺埋一齊去參與咧就好開心。同埋可以見證到咧，我哋嗰個誒袈裟供咗俾嗰個誒比丘嚇，咁啊見到嘅所有儀式都係好開心嘅。咁嚟緊咧就會去埋泰國啦，都參與呢個功德衣法會添。
ปีนี้มีพระเดชพระคุณท่านมาเป็นเนื้อนาบุญให้ก็รู้สึกปลื้มค่ะ ค่ะแล้วก็อย่างหลวงพี่ภูเราก็ได้มีโอกาสนำปัจจัยไปทอดที่มาเลเซียด้วยเนาะอ่าก็เรียกว่ามาครั้งนี้ครั้งเดียวนี่ได้หลายบุญเลย ค่ะปลื้มค่ะปลื้มมากค่ะทั้งบุญใหญ่พิเศษก็คือได้ปัจจัยไป ถวายหลวงพ่อเราที่วัดใหญ่ด้วยอันนี้พิเศษสุดเลยค่ะค่ะคิดถึงหลวงพ่อรักหลวงพ่อ
เพราะว่าเป็นเป็นงานที่หาได้ยากค่ะ หนึ่งปีมีครั้งเดียว เพราะว่าตอนนี้ก็ ทำบุญกฐินเพื่อว่าจะได้ ถ่ายทอดให้ลูกและหลานได้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ก็เลยเป็นต้นบุญต้นแบบให้ลูกและหลานค่ะปลื้มปลื้มทุกครั้งค่ะที่มีการทอดกฐิน เพราะตอนนี้เรามีขยายวัดมาสามวัดนะคะ วัดพระธรรมกายฮ่องกง แล้วก็เกาลูน และวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์ค่ะกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ที่มีการทอดกฐินและตั้งสาขาทั่วโลก และมีซูมด้วยค่ะ ทุกวันนี้เข้าซูมทั้งหมดน่ะเจ็ดสิบสองวัดค่ะ
มีความรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจมาก เพราะว่า ปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่อยู่ในฮ่องกงค่ะ ปีหน้าก็ต้องกลับแล้ว ก็อาจต่อไปก็คงไปรับบุญใหญ่ที่เมืองไทยค่ะขอกราบ ขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ ได้มีโครงการดีๆ ให้ลูกได้รับบุญอยู่ทุกๆครั้งที่มีบุญ ก็จะติดตามหลวงพ่อไปถึงที่สุดแห่งธรรมไปทุกๆภพทุกชาติเจ้าค่ะ สาธุค่ะ
ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงไม่ใช่เพื่อศักดิ์ใด แต่เพื่อทางแห่งธรรมที่เราก้าวไปด้วยใจใสๆเพียงหนึ่งการให้แสงแห่งชีวิตก็ส่องไกลพระภิกษุรับด้วยใจสงบ และเราพบความหมายในใจตน ขอให้ผ้านี้เป็นมากกว่าผ้า เป็นคำมั่นสัญญาจากเราเดินไปด้วยสันติใช้ชีวิตด้วยรักเริ่มจากวันนี้ ของขวัญปีละครั้งแต่ความดีนั้นอยู่เหนือกาลเวลาบุญกฐินจะอยู่กับใจเราใต้ฟ้าแห่งธรรม
วันนี้เป็นวัน แห่งความปลื้มปิติ อีกวันหนึ่ง เป็นวันที่เหล่าผู้มีบุญทั้งหลายได้มาร่วมสั่งสมบุญได้มาสร้างบารมีร่วมกันณบุญสถานแห่งนี้ นั่นก็คือวัดพระธรรมกายเกาลูน แก้วเกาลูนบุญอนันต์ ซึ่งเป็นบุญสถานที่ญาติโยมทุกท่านร่วมกันฟันฝ่ามาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี และปีนี้ก็เป็นปีที่สิบ ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันสั่งสมบุญกันสร้างบารมี โดยการถวายมหากาลทาน นั่นก็คือบุญแห่งการทอดกฐิน บรมจักรพรรดิ ก็ได้ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความสำเร็จสมหวังดั่งใจทุกประการ ให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง ให้มีทรัพย์ใหญ่ไหลมาเทมา ให้เหลือกินเหลือใช้ ให้ได้เป็นเศรษฐีบรมเศรษฐี ได้สั่งสมบุญได้สร้างบารมี ได้ค้ำชู ได้เติมเต็มอายุพระพุทธศาสนาไปได้ตลอดอายุไข ได้สามารถตามติดติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายได้ไปตลอดทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกคนทุกท่านเลยนะ
ทอดกฐินด้วยใจเปี่ยมสุข ทุกก้าวคือความดี นิรันดร์